ค่ะมาดูรถไถนะคะ L5018 SP นะคะคันนี้ปี 63 ค่ะถอดล่างถอดโครงมาแล้วเหลือแค่นี้แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเข้าเก็บงานนะคะเก็บงานเก็บสีเช็คไฟเช็ครั่วซึมนะคะ จุดเล็กๆน้อยๆนะคะ เครื่องเดิมนะคะ แต่เป็นเครื่องเดิม นะ รถเครื่องรถตัวเดิมเลยนะคะ เก็บในจุดเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ทำให้สวยงามนะคะ เก็บสีนะจะมารอดูกันนะคะ ว่าคันนี้หลังจากที่ทำเสร็จมาแล้ว จะสวยงามแค่ไหนนะคะ เข้าเก็บงานนะคะแต่รับรองว่าเครื่องเดิมจริงนะคะเครื่องเดิมจริงปี63นะคะ L5018 SP ปี63นะคะคันนี้ปี63เราจะมาดูกันนะคะแล้วตอนนี้กดติดตามดูนะคะว่าคันนี้จะสวยแค่ไหนหลังจากที่เก็บงานเก็บสีเช็คไฟเช็ครั่วซึมเช็คทุกอย่างให้แล้ว แล้วเครื่องเดิมๆนะคะ ปี63เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะ กดติดตามกันด้วยนะคะ หลังจากนี้จะสวยแค่ไหนค่ะ
ค่ะจากร้าน KS แทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ วันนี้มาให้ดูความคืบหน้าของ L5018 SP นะคะ ล่าสุดที่ทำโครงไว้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็เข้าพ่นสีแล้ว ดูความเปลี่ยนแปลงของตัวรถนะคะ ว่าเราทำอะไรไปบ้างนะ นี้เริ่มเก็บสีด้านในนะคะ เก็บสีดำ หลังจากที่เปลี่ยน อะไหล่ตัวเข้าใหม่หลายตัวเลยนะคะ ใส่ของใหม่ให้ด้วยนะคะ ของจากศูนย์เลย ให้ดูความหนาความเปลี่ยนแปลงความคืบหน้าของรถว่าเป็นยังไงบ้างนะ หลังจากนั้นก็จะ เก็บสีด้านนอกอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ประกอบ อันนี้จะมาดูว่าใส่เสื้อผ้าให้แล้วแต่งตัวให้แล้วจะสวยงามแค่ไหนค่ะ ดูความคืบหน้ากันนะคะติดตามด้วยนะคะค่ะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ร้าน KS แทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ด้วยนะคะน้องเกต KS แทรกเตอร์ค่ะสำหรับวันนี้ให้ดูความคืบหน้าตรงนี้ก่อนนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ ค่ะหลังจากที่ เก็บงานนะคะ เก็บงานหลังจากที่เราดูโครงที่เริ่มแกะนะคะ วันนี้แต่งเนื้อแต่งตัวให้แล้วครบชุดแล้วค่ะ สวยไหมคะลูกค้าสวยไหมคะ ยังไงคะ เก็บงานเก็บสีนะคะ SP นะคะ L50 SP ปี63นะคะ ที่เคยรีวิวกันไว้นะคะ ตั้งแต่เริ่มแกะนะคะ วันนี้เก็บงานเก็บสีเช็คไฟเช็ครั่วซึมนะคะ แต่เครื่องเดิมค่ะเครื่องเดิมๆนะคะ เพิ่มเติมมานะคะ เก็บสีเก็บไฟให้นะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้นะคะ สวยค่ะสวยงามมากพร้อมใช้งานเลยค่ะ พร้อมใช้งานนะคะ ได้ยางหน้ายางหลังใหม่ด้วยนะคะ งานนี้คุ้มค่ะจัดไปราคา 499 ค่ะ 499,000 บาทนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะ ยังเครื่องเดิมนะคะ เครื่องไม่มีปัญหา เครื่องดีเครื่องเดิมปี 63 นะจ๊ะ เพิ่มเติมมาเก็บสีให้สวย เปลี่ยนหลังคาให้ใหม่นะคะ เปลี่ยนโฉมใหม่แต่งเนื้อแต่งตัวให้ใหม่จ้ะ ลูกค้าสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ 0892832911 ค่ะ 0611146755 นะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะอาจเข้ามาดูรถได้นะคะ ที่ KS Tractor อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ฝากติดตามฝากกดแชร์กดไลค์ให้ทางร้านด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ